ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับลิงก์ที่เอาไว้สุ่มภาพนะครับสามารถเปลี่ยน keyword ในลิงก์และก็ให้ภาพนั้นถูก random ออกมาโดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือภาพอะไรนะครับซึ่งลิงก์ตรงนี้เนี่ยที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะในลิงก์ที่ ลงท้ายผมจะลงท้ายด้วยคำว่า car เนี่ยมันก็คือลิงก์ที่ถูก random เอาเป็นเกี่ยวกับรถขึ้นมาถ้าผมคลิกนะครับนี่ พอคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะไปสุ่มเอารูปภาพนะครับที่เป็นรูปรถมาซึ่งลิงก์ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเอาไว้ไป test เวลาที่เราจะทำ flex หรือจะเอาไป ทำการบรรยายหรือไปสอนอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะเอาลิงก์นี้แหละเป็นยกตัวอย่างในการที่จะประกอบให้เป็นภาพขึ้นมาได้ คราวนี้ไอ้ลิงก์ที่ว่าตรงนี้นะครับเราก็ไม่ใช่แค่ว่าได้ car อย่างเดียวนะสมมติว่าอ่ะผม copy ลิงก์มานี้ แล้วเวลาเราใช้งานใช่ไหมครับเราเพียงแค่เอาลิงก์นี้ไปวางลบข้างหลังออกนี่หลังจากอะไรเอ่ยนะครับเสร็จแล้วเราก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการได้เลยนะครับสมมติว่าผมพิมพ์คำว่า cat เข้าไป ปุ๊บพอผมคลิกเข้ามาในนี้นะครับนี่เราก็จะได้ภาพที่มันถูกสุ่มขึ้นมานั่นเองนะครับแต่เวลาที่เราจะเล่นให้มันเจ๋งกว่านั้นนะครับรู้สึกว่าเอาลิงก์นี้แล้วมาประยุกต์ใช้เราอยากจะมาเล่นท่าไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาดูท่าที่มันแปลกๆกว่าเดิมนิดนึงก็คือว่าเราจะเอาลิงก์นี่แหละไปประกอบร่างแล้วให้บอทมันตอบออกมาอ่าเดี๋ยวดูนะฮะว่าผมจะเล่นท่านี้ยังไงนะครับส่วนไอตัวลิงก์ที่เอาไว้ random นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับสามารถ copy ลิงก์นี้แล้วก็ไปแก้ไขข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้อยู่ข้างหลังสุดเลยเราอยากจะ หาค้นหาตัวที่เป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็ใช้ keyword นั้น search เข้าไปหาดูได้เลยนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับว่าผมจะเล่นท่านี้ยังไงนะครับ กลับไปดูที่เดี๋ยวผมไปเปิดที่ชีตของผมก่อนนี่ ตอนแรกนะครับผมใช้คำว่า car นี่แหละเดี๋ยวผมจะลองเรียก car ดูนะครับ ผมจะเรียกว่า car ปึ้ง แล้วเสร็จแล้วนะครับตัวบอทก็จะตอบออกมาเป็นภาพ ปึ๊บนี่ก็จะได้ภาพเห็นไหมครับอย่าง car ตอนแรกเดี๋ยวนะผมเปิดก่อน car แรกเนี่ยที่ผมเปิดมามันจะเป็นรถแบบนี้ ถ้าผมคลิก car ทีนึงก็เปลี่ยนเป็นอีกรูปหนึ่ง ตัว car นี้นะครับเสร็จแล้วมันก็คือลิงก์เดียวกันเลยนะ และภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นรถแบบนี้ใช่ไหมครับพอผมคลิกเข้าไปในภาพ พอมันโหลดเสร็จปุ๊บอ้าวทำไมกลายเป็นอีกภาพหนึ่งอ่ะเป็นไงดูเก๋ๆไหมดูแปลกตาแปลกหูแปลกตาไปจากเดิมไหมครับ ให้ดูอีกทีนะ สมมติว่าผมเรียก keyword ว่า car แล้วก็ให้มันไปดึงภาพออกมา เพราะอ่ะเราได้รถมาแล้วครับอีกแบบหนึ่งพอผมคลิกเข้าไปเป็นภาพใหญ่กลายเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับโอ้เป็นไง ทุกการคลิกนั่นเองนะครับคืออะไรทุกอย่างที่เป็นการคลิกเนี่ยภาพมันจะถูก random แล้วก็ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับส่วนคราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนจาก car บ้างเมื่อกี้นี้นะที่เราไม่ได้ใช้ car เลยนะเดี๋ยวเราจะไปใช้คำอื่นบ้างเอ้ยผมก็จะเข้ามาแก้ไข จากเมื่อกี้ผมมี cat ไปแล้วนะอ่ะผมมีลองเอา dog บ้าง d d o g dog อ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กลับไปครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า dog นี่แน่ ตัว dog นี้ก็จะไปดึงคำนั้นออกมานะครับเพราะออกมานี่แน่เราได้แล้วเห็นไหมครับเป็นภาพนี้ออกมานะครับแล้วเสร็จแล้วพอผมคลิกไปทีนึงปั๊บภาพถูกเปลี่ยนไป แล้วกลับมาสู่ ภาพเอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะคลิกไปทีนึงก็ยังเป็นภาพแบบเดิมนะครับแต่ เป็นภาพที่ออกมาหลังสุดแล้วนั่นเองนะครับอ่ะไปลองดูอีก keyword หนึ่งคืออะไรเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ดูนะอ่ะคราวนี้ผมเปลี่ยนจากตัวที่เป็น dog เมื่อกี้เอาเป็นคำอะไรดีนะ อ่ะเอาคำว่า red ดูว่าว่า red เนี่ยตัวที่เป็น red นะ red เขาจะไปมองสีแดงว่ายังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ red เข้ามา ปุ๊บ คราวนี้ก็จะถูกสุ่มขึ้นมานะครับ ปั๊บ นี่เขาบอกว่า red คือเป็นกุหลาบสีแดงถ้าผมคลิกเข้าไปอีกทีนะครับกุหลาบสีแดงก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นที่เป็นสีแดงนั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้เป็นไง จากที่ทดลองเล่นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีความเก๋ไก๋เพื่อแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสาระขนาดนั้นนะครับแต่แค่ว่าเอาเทคนิคมาให้ดูว่าเราเอาลิงก์เจ้าตัวนี้ที่ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description เนี่ยแล้วเอามาเล่นกับตัวเจ้า LINE OA ที่มาที่ไปมันคืออะไรนะครับอ่ะดูตัวลิงก์นะครับลิงก์ของตัวนี้เวลาที่เราทำ LINE OA แล้วตอบเป็นแชทบอทออกมามันจะได้โครงสร้างที่เป็นรูปแบบแบบนี้นี่ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาลิงก์เนี่ยแหละไปประกอบร่างเข้าไปนะครับแต่ตรงนี้ที่ผมทำเนี่ยเพื่อความสะดวกนะครับผมก็เอามาใส่ ในตัว ตัวตัวไฟล์เนี่ยนะครับในไฟล์ชีตเนี่ย ก็ตัวข้างหน้าก็คือ keyword เสร็จแล้วผมมาเลื่อนเข้ามานะครับตรงนี้นี่ ถ้าจากดูจากโค้ดเห็นไหมครับก็เป็นคำว่า red red มันมาจากไหนก็คือมาจากตัวที่ผมใช้ตัวลิงก์นี่แหละไปต่อกับ บรรทัดแรกที่เราใช้นะครับซึ่งบรรทัดแรกเนี่ยเวลาที่เราทำ แล้วภาพมันออกมาคลิกแล้วเป็นอีกภาพหนึ่งเนื่องจากว่าภาพ preview นะครับมันคือลิงก์ภาพภาพหนึ่งที่ถูกแสดงผลออกมาก่อน มันก็คือภาพที่ถูกสุ่มมาเป็นครั้งแรก เสร็จแล้ว Original นะครับ Content ยู อาร์ แอล เนี่ยมันก็คือภาพที่เราถูกคลิกเข้าไปแล้วเป็นเป็นภาพขนาดใหญ่ ซึ่งการคลิกเข้าไปมันก็คือการเรียกตัว link ยู อาร์ แอล อีกทีหนึ่งภาพมันเลยเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็จริงๆไม่ใช่ปริศนาอะไรที่จะทำให้สงสัยว่าเฮ้ยทำไมคลิกแล้วภาพมันเปลี่ยนนะครับ มันเป็นเพียงแค่นั้นเอง เพราะว่าลิงก์นั้นเวลาที่เราวางเนี่ยมันจะถ้าเป็นลิงก์เดียวกันใช่ไหมครับ เวลาเปิดครั้งหนึ่งปุ๊บก็จะเป็นตามที่เราคลิกนั่นแหละ แต่ที่เราเห็นมันเป็น สอง อัน เพราะว่ามันเป็นภาพขนาดเล็กแล้วก็ภาพขนาดใหญ่ คลิกมันก็เลยเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัว keyword ตัวนี้นะครับ ถ้าคนที่เคยสัมผัสหรือเคยใช้อะไรตัวนี้มากับผมแล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจเลยนะว่าเราเพียงแค่ใส่ keyword เข้าไปอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปอันนึงอ่ะผมเปลี่ยนเป็นบอลก็ได้ เนี่ยพอเราเปลี่ยน keyword เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปเอาไอ้ลิงก์ที่ผมให้มาเนี่ยแหละมาวางต่อเลย เนี่ยเอามาวางต่อ แล้วตรงข้างล่างเนี่ยเราก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ก็คือใส่แล้วก็เหมือนประมาณว่าไปเอา keyword เนี่ยมาต่อท้ายแทน ก็จะได้ภาพตามที่เราอยากจะได้ keyword นั่นเองนะครับ ก็มีแค่นี้เลยอ่ะกลับไปดูต่อเมื่อกี้ผมใช้ keyword คำว่าบอล ก็พิมพ์คำว่าบอลไป B A L L นี่ พอคลิกไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปดึงภาพออกมา บอลมาไหมอ่ะตายแล้วไม่มาแล้ว ผมทำอะไรผิดอ่ะมาแล้วมาแล้ว นี่แน่อ่ะมาแล้วนะ เห็นปะเนี่ยคือบอลนะ เสร็จแล้วเนี่ยคือภาพมันไอภาพเนี้ยมันคือภาพ preview มัน run ออกมาด้วยภาพ preview ครั้งแรกก่อน เสร็จแล้วภาพผมคลิกเข้าไปทีนึงมันจะเป็นภาพแบบที่เป็น original แล้วมันก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนภาพไปนั่นเอง ปึ้งเห็นไหมครับ มันก็ถูกเปลี่ยนแล้ว นี่ก็จะกลายเป็นคนละภาพเพราะว่ามันเป็นการคลิก เป็นการเรียกสองครั้ง นั่นเอง ก็คิดว่าเทคนิคแบบนี้มันก็ดูแปลกๆ ดูไม่เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเล่นอะไรกับตัวลิงก์ตัวนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวลิงก์ตรงนี้ผมทิ้งไว้ที่ใต้ description ให้ ผมเอามาเล่นทั้งเรื่องของการ test รูปภาพ test ในการที่จะปรับขนาด อันเนี้ยผมก็มาใช้เจ้าลิงก์ภาพนี้แหละมาลองเล่นดู เอาให้มันแบบสนุกสนานแบบพอเราเปลี่ยนภาพหรือเรา refresh หรือเราลอง test flex ส่งเข้ามาที่ตัวเอง ภาพมันก็เปลี่ยนไปเราจะได้เห็นดูความสมดุลหรือว่าดูขอบของขอบเขตของตัวภาพนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ประยุกต์ใช้ ถ้าถูกใจนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็เทคนิคแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรายังมีเทคนิคอีกมากมายนะ พร้อมกับการเอาของบางอย่างมาโชว์ให้เพื่อนดูว่ามันสามารถทำได้ ก็ติดตามช่องเราแล้วกันนะครับ วันนี้เวลาไม่ได้ยาวจนเกินไปนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ